ไม่ต้องพึ่งเทคนิคดูแค่เทรนก็เทรดทำกำไรในตลาด Binary Option ได้ สูตรลับห้ามพลาดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมา กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ห้องเทรดของเทรดอย่างเซียนนะครับ อยู่ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Maser G นะฮะคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้อย่างงดงามนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้เผย trick เนี่ยผมของปีศาจไป 1 ตัวนะครับผมบอกเลยว่าได้รับเสียงตอบรับดีมากๆนะครับเพราะว่า trick เทคนิคของปีศาจเนี่ยจะเป็นการเทรดที่บอกจุดเข้าแบบแม่นยำนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาลองเอาอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่สามารถทำกำไรได้ในตลาด Binary Option เอามาลองเทรดให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปศึกษาต่อ แล้วก็เอาไปฝึกฝนเพื่อทำกำไรในตลาด Binary Option นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xTrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานแล้วก็เข้าไปลองเทรดบัญชี demo หรือเงินทดลองเอาไปฝึกฝนกันก่อนที่จะเอาไปลงเงินจริงในตลาดจริงนั่นเองนะครับ Let's go มันเป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับที่มีใครหลายๆคนสอบถามว่าผมทำกำไรในตลาด Binary Option เนี่ยได้เฉพาะเทรน sideway หรือเปล่านะครับการทำกำไรในตลาด Binary Option เนี่ยมันมีอยู่หลายเทคนิคนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆเทรดในแบบเทรนชัดเจนนะครับผมไม่ใช่เทรน sideway อย่างในที่นี้เนี่ยผมอยู่ที่คู่เงินของ EG นะครับผมก็มองเป็น up trend แบบชัดเจนเลยนะ ตอนนี้ผมเปิดที่ time frame 1 นาทีเดี๋ยวเราจะปิดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยผมดูที่ time frame 1 นาทีจะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับว่า EG ตอนนี้เนี่ยมันเป็น up trend นะครับผมเห็นไหมไหลขึ้นไหลขึ้นเห็นไหมซึ่งกรอบราคาของตัวในที่นี้เนี่ยมันคือแบบนี้ครับเราจะลองตีเส้นขึ้นมาคร่าวๆนะเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมพอเราดูเทรนคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็จะพออนุมานแล้วก็พอมองเห็นได้ว่าเราควรจะเทรดในทิศทางไหนนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราควรจะเทรดในทิศทางที่เป็นขาขึ้นอย่างเดียวเลยเนาะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเมื่อเราลองตีเส้นขึ้นมาแล้วเนี่ยกราฟเมื่อไหลกลับลงมาชนเส้นสีขาวของเราไม่ว่าจะเป็นจุดนี้นะครับจุดนี้ หรือแม้กระทั่งจุดนี้นะครับมันก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปเสมอๆเลยเห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็ชนปุ๊บก็มีแรงซื้อนะครับนี่แท่งนี้ก็ชนปุ๊บก็มีแรงซื้อนะครับนี่เหมือนกันเลยมีแรงซื้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแบบนี้เนี่ยเป็น up trend แบบชัดเจนนะฮะเห็นไหมเห็นไหมมีแรงซื้อมีแรงซื้อนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราเจอสถานการณ์กราฟแบบนี้เนี่ยเราจะหาจังหวะกดขึ้นนะครับผมแต่ในที่นี้นะครับเพื่อนๆกราฟมันได้หลุดเทรนไปแล้วนะครับเห็นไหมมันหลุดจากเส้นขาวที่ผมตีไว้ ดังนั้นเราจะไปหาคู่อื่นกันโอเค ตรงนี้เนี่ยผมเจอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น up trend เช่นเดียวกันเลย เราลองตีเส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่ชนโซนแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะดังนั้นแล้วผมจะลองตีเส้นให้มันคร่าวๆแบบนี้นะครับอ่ะอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่กราฟไหลกลับลงมาด้านล่างชนเส้น มันจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนี่ผมจะลองเปิด buy ที่ตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมกราฟเนี่ยไหลกลับลงมาชนเส้นสีเหลืองที่เราตีเส้นเอาไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะลองเปิดออเดอร์ในทิศทางที่มันเป็นเทรนเดียวกับกราฟนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็นเทรน uptrend แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนี่ยว่าอีก 40 วินะครับเราจะได้กำไรในออเดอร์นี้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ win มาสวยงามนะครับสำหรับออเดอร์นี้ แต่เราอาจจะ win ไม่ขาดเท่าไหร่นะ ชนะนิดเดียวเอง แต่ก็ถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ กราฟเนี่ยไหลกลับลงมาชน trend line ที่เราได้ตีเอาไว้เนาะอันนี้ก็เป็น uptrend เนาะผมได้ตีเอาไว้นะ จากจุดนี้ขึ้นมาหาจุดนี้นะครับผมเราก็จะอนุมานได้คร่าวๆว่าแรงถัดไปที่มันน่าจะยก low ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเป็นจุดไหนนะ ในที่นี้เนี่ยก็คือแท่งสีแดงเนี่ยวิ่งลงมาชนเส้นเหลืองนะครับผมมันน่าจะยก low ดังนั้นแล้วแถวๆนี้น่าจะมีแรงซื้อนะครับผมก็เปิดออเดอร์ buy มาในแท่ง 1 นาทีนั่นเองนะครับผมบวกได้กำไรมา 4,354 บาทสวยๆเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้เพื่อนๆเชื่อผมเถอะครับว่าถ้าเราสามารถมองกราฟออกนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันกำลังวิ่งแบบไหนนะเป็น sideway เป็นเทรน uptrend เป็น downtrend นะครับผมเพื่อนๆจะสามารถเอาแนวคิดของแต่ละเทรนแล้วก็เอาวิธีการเทรดของแต่ละแบบเนี่ยมาใช้กับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ มาต่อกันอีกคู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็เห็นว่ากราฟนะครับกำลังจะไหลลงแล้วนะ กราฟวิ่งมาชนเส้นเทรนอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทรนขาลงเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับ downtrend แบบนี้เราก็หาจังหวะกดลงครับ ในที่นี้เนี่ยผมเจอเป็น PA กลับตัวนะฮะแล้วก็กราฟเนี่ยได้ทำการงอลงมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับชนเส้นเทรนแบบนี้แล้ว ผมก็คาดการณ์ว่าเทรนขาลงแบบนี้ก็น่าจะมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับในออเดอร์นี้ก็เปิด sell ไป follow ลงไป เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าในออเดอร์นี้เราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะผมก็ win ไปนะฮะและเรียบร้อยเลยนะครับเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับผมการกดลงเนี่ยมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในเทรนขาลงเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็อยากจะฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเทคนิคการดูเทรนของเทรดอย่างเซียนนะครับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็จริงๆต้องแอบบอกก่อนเลยนะครับว่าในออเดอร์ที่2เนี่ยผมไม่ได้เทรดในวันเดียวกันเนาะมาเทรดอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจากในออเดอร์นั้นเนี่ยมันห่างไปยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคลิปวิดีโอมันสั้นจนเกินไป ก็เลยมาอัดเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับจะได้รับชมกันแบบเต็มอรรถรสนะโอเค ในคลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่า ใครนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรด Binary เพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมแอดเข้าไปที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้กับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากใครให้เพื่อนๆตอบไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อย่าลืมศึกษาข้อมูลต่างๆ ก่อนการลงทุนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคดีๆจากตัวผมนะครับสำหรับวันนี้ Master G ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบาย